ครับตอนนี้
ใกล้ได้หลายๆขอทีมงานโล่เงินจงโชคดี สามสองหนึ่งไป
อย่าอย่าอย่า อย่าไปได้ ตึงตึงต้วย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  ไปต่ออีก ตึงตื่นเดี๋ยวเอ้ยซื้อเลยวะ
เอ้ยเลย
เอ้ยเอ้ยซื้อเลยมัน
บักนั่นนี่ได้อย่างดี
มันดีบ่ บ่
มื้อนี้ก็ว่าว่าสิแก้ล่ำอยู่มื้อนี้
แต่อย่างดี บ่
หรือสิไปเข้าทางมันสิบ่บุ
บ่
หรือสิไปเข้าทางมันสิบ่บุ
บ่นะไปงอแล้วในจักหน่อย
ใช่แล้วมันอยู่ไส
จากบ่ยังเห็นอยู่เนี่ยครับ <laughs> สิเอาว่าแม่นว่า
บ่ ไปถามมันมึงไปสัมผัสมันมึง เจ้าไปสัมผัสมันเด้อกันเจ้าพ่อมัน
เออ ได้ได้เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไปสัมภาษณ์
ไม่เห็นมันยางด้อมๆมองๆอยู่นี่แหละมันมาจอบบังไฟข่อย
เออ บ่เออสิเอาแทนว่ามื้อนี้
แม่น หัวมันบ่อยู่ดอกบักนั่น
<laughs>
เมื่อวานนี่มื้อเช้าได้ขายข้าวแม่นบ่
เออ
มื้อเช้าขายข้าวได้นี่ยินข่าวเฮียนใกล้ๆโทรมาบอกข่อยว่าตำโลเงินหลายแล้วขายข้าวเมียให้
บ่ <laughs> บ่ เมียให้บ่
เมียเมียว่าเงินเบิดหลายว่าซั่น
เออ
เป็นหยังคือวนกับโลเงินว่าซั่น
เออ
เออ ปัญหามันอยู่ตรงนั้น คันอยากได้หลายก็
<laughs>
ก็ว่าเฮ็ดอยู่แต่ว่า
เออ
มันบังไฟมันไปได้
เออมันไปได้สิว่าจั่งใด
มันบ่เข้าทางมันแม่นบ่เออมันได้ปัญหาเลยเกิด
เออ
อื่นนี่
แม่นบ่น้องเดียวกับไทยโลเงินบ่
เอาโลโลไปเก่า
บ่อะ หัวเจ้าคือฮอตแท้
บ่ท่านได้
ไปลงแป๊บเดียวสาม
บ่ท่านได้มีรายชื่ออยู่มันจะสิอาเฮ็ดท่าน
ลุงหลอด
อืม
บังไฟก็ท่านได้อัดอยู่
แต่มีไทโลเงินคนคนหลายนะครับคนเขามาด่าครับผม
ที่หลาย
คนเขามาด่าครับผม
ที่หลายที่หลาย
ว่าไม่ยังดอกครับได้
ว่าไทยโลเงินจูดขึ้นไปเจ้าซวงว่าโลหมู่บ้านนี่หลังจากกดดันอยู่ตั้งโดนนะ
แต่มันแตกเลยคน
<laughs> สวงว่าเจ้าสวงข่อยกระสวงเนี่ยสวงข่อยกระสวงเนี่ย
มาถ่ายพี่คอนเทนต์นั่น
โอ้เขาซื้อหน้าไม่เจ้าพร้อมเลยเนี่ย
มื้อนี้มื้อนี้สี่ร้อยขึ้นเนาะมื้อนี้ห้าเล่นสี่ร้อยขึ้นเลย
บ่แล้วมื้อนี้มาแก้งานแล้วไปทั้งปีนะคุณ
อ่านะครับ <laughs> เพิ่นบอกมาพอกับไทยโลเงินบอกมาแก้งานไปทางเปนะครับผมไปทางเปนะใส่ไทยนี่บ่นี่มันวะอ่า
แก้งานตัวเมื่อวานเนี่ยโพดไป
อ่าว่าแก้งาน
เมื่อวานเฮ็ดสามขยัก
แน่นอน
ผ่านเสย
อ่า
เออ
มีข่อยกับเขาก็เคยเห็นอ่าต้อบ่เขา
ต่อบ่เข่าละหัวเฉยเข่าแล้ววันนี้
บ่วัดต้อเออ
เป็นมาล่อ
เออ
จากมาล่อเชือกมาหางขาด
หางขาดอีก
หั่นไว้สามหาง
เออ
หั่นไว้สามปอปอสุดท้ายขาดออกเบาเลยบาน
เออ <laughs>
ว่าเป็นเสียแต่ผู้ย่างเสียฮอดเจ้าของบังไฟ อุ้ยกูเงือตาย
อ่านะพี่น้องนะผู้ใดบ่เห็นหมู่บ้านนี่นะอ่าต้อบ่เข้าเอาต้อลงมาเปลี่ยนแล้วก็เอาต้อขึ้นไปแทนที่สิวัดจากข้างล่างไปวัดเอาทั้งหลัง <laughs> ไปวัดเอาทั้งไอ้ฐานบังไฟของเคยเห็น <laughs> เฮ็ดแต่สารพัดละวานนะยับต่อลงแล้วก็แล้วนะครับหันหางแล้วก็แล้วนะครับไปได้เฉยนะครับมื้อนี้มาแก้งานนะครับผมมาผู้ใดเป็น FC ไทยโลเงินติดตามนะครับผมมา หางบังไฟนะครับ ไทยโลเงินนะครับผมมา นั่นครับผม ไอ้ที่สวัสดีครับได้ข่าวว่าไทยโลเงินจูดขึ้นไปเจ้าซวงว่าโลหมู่บ้านนี่
สวง
หลังจากกดดันอยู่ตั้งโดน
อย่ามันแตกนะคน
<laughs> สวงว่าจะเจ้าซวงข่อยกะซวงเนี่ย นี่
แตกแต่คน
เจ้าเคยเห็นว่าไอ้เอาต่อขึ้นไปวัดอยู่เทิงเทิงเทิงฐานนั่นข่อยเขาก็เคยเห็น
ก็เห็นบางหนึ่งวัดแบบนี้แตกเลย
แตกเลยบ่
อืม
นั่นล่ะข่อยก็เลยไปถอนข่อยก็บ่เอาเลยนะครับผม
ไปถามมาแล้ว
ถ้าเล่นบ้างไหมอ่า
ถามมาแล้ว
ร่างใด
นี่นี่นี่
เออ
หวานเจี๊ยบ
<laughs>
อันอันพอว่าจักสิเอาท่าใดวะ <laughs> มาล่อลงมาหางขาดละอยู่เลยว่าซั่นพอว่า
ครูมันเพิ่นว่าบอกให้เพิ่นรับตัวดีอยู่
เออ เออ
แต่ว่าครูมันน่ะเขาเอาไปจูดแล้วเท่านึง
เออ
ก็สิไปทางไหนวะซั่น
<laughs> เอาบ่าวแบงนะครับ
ได้ได้กินกันมองคิวกันกินกันมองต่อเลย
สวัสดีครับบ่าวแบง <laughs> บ่าวแบงมาแล้วนะครับ
กินกันมองต่อเลย
เอาแก่มาผมบอกข้าผมก็ว่ามานักมวย
อย่าง
แต่ว่าดาบลั่นมาได้เลยดาบลั่นจะเข้ามา
มันเอามือบ้านก็มีอยู่แต่แต่ว่าอันบังไฟบัง เขาจะจุดบังพุ่นก่อน
อย่าไปขี่อย่าไปไกล
มันเป็นไปเปิดไฟเขาว่าได้ที่บังไฟเขา
อย่ามาพี่อย่าไปไกลไอ้แบงบอกอย่ามาพี่อย่าไปไกลไกลใจโลเงินอ่าผมลงมากับว่าพอเลยเทพบรรลุนะครับผม
ไล่สดอยู่บ่
บ่ได้ไล่บ่ได้ไล่เป็นคลิปตัดต่อลง หางขาดบ่หางขาดบ่เจ้าได้เบิ่งแล้วบ่ <laughs> เตี๋ยเตี๋ยนั่นล่ะ อ่ามันไล่สดบ่ได้ดอกนะครับผมเป็นไงเป็นไงบอกแน่บอกแน่
อื่นอย่างเดียวก็เดี๋ยวไทยโลเงินคือเก่าล่ะเขาอื่นอย่างเดียว
แม่นบ่น้องเดียวกับไทยโลเงินบ่
เอาโลโลไปคือเก่าเพราะว่าคนหลาย
บ่อ่ะ หัวเจ้าคือฮอตแท้
ห้อยบ่ทันได้
นะครับ
ไปลงแป๊บเดียวสาม
บ่ทันได้มีรายชื่ออยู่มันจะสิอาเฮ็ดท่าน
ลุงหลอด
บังไฟก็ทันได้อัดอยู่
แต่มีไทยโลเงินคนคนหลายนะครับคนเขามาด่าครับผม
FC หลาย FC หลาย
มันไม่ยังดอกครับได้หรือ
แล้ว
เบิดเกินคนเขามาด่า
<laughs> มื้อนี้ค่อยโพสไอ้ไทยตั้งแต่เช้าประมาณสิบคลิปแล้วมั้งรูปไอ้ไทย
จัก จักกี่มาเนี่ยจักจระเข้ฟาดหางจักกี่มาแนวไหนจักกีฬามันโอ้ยปวดสมองเลยลูกน้องครับ
ตาย
บ่มีบ่ครับป๋า
ห้อยกันบัดตาจ้าง
ว่าแต่จ้างบ่ใช่ปัญหา
โลเงิน
บ่มีปัญหาแท่งมือแรงนี่
มันอย่างคนคนก็หลายแต่ผมยังงง
อัดอัดอัดยามน้อยปกปกกันเลยกลับไปเลย
อันกำลังอัดอยู่ตอนนี้ตนบอกมาแท่งด้วยเลยว่าแต่โทษเขา
อ่า
จองครับจองจองคันแนว
จอง
ก็อัดแต่บังไฟสดโลเงินบ่มีบ่มีบังไฟแห้งคือเขา
เพราะว่าเสด็จไปกับพาน
โอ้ย ว่าแต่ท่านบ่ายสอง มันบ่แม่นมันผ่านน่ะมันเพราะหยังมันพลาด
เอามันพลาดนะครับมันก็พลาดอีหลีล่ะหลายกอกประดันคอยก็เสื้ออยู่ว่ามันพลาด
แต่ต่อแรกก็บ่ได้บ่แม่นบ่แม่นบ่บ่เขาบ่ได้ใส่ฝอยขัดหมอ
บ่
ต่อแรกบานนี้ตัวใส่ฝอยขัดหมอลุงน้องแล่นไปจังไปเอาออกแล้วก็เสียบใช่ไหม
เออ
เฝ้าก็เลยลืม
บานนี้บ่ต้องวัดยาก
มาวัดมันเองใด
ยัดขึ้นไปสูงๆ
ญาติถุงๆ
เสดือตายไป
เอ้ย
บานนี้ตัดขึ้นไปบานนี้
เออ
ตัวม้วนหั่นไว้สามปอนั่นไปขาดปอสุดท้าย
เออสามเปาะ ไปขาดเปาะสุดท้ายไส้ไหลออก
อยู่
เกิง
บ่แล้วมันเกิงตัวเนี่ยมันขาดอยู่พี่มันว่าเป็นหยังได้
เออ
มันขาดตัวพุ่นที่ตัวมีปัญหาตัวอันนั้นตัวมันสีผ้าอยู่จุงพุ่งแม่
นั่นน่ะ มันเลยอยู่ซ้ำบัดนี้
แม่น
เว้ยขาดจังบักสางเบิดหลายบันไดล่ะ
อันนี้บ่แม่นมาบ่แม่นเบิดอยู่บ่นายก
<laughs>
บ้าโอ้ยเจ้าไล่ถือกมองซื่อๆดอก ที่ถือกปอง
ขี้ถึกบอง
ถ้ามันขาดอยู่มองนี่นะจังเบอ
ยังเบอ
ฮะ
เมื่อไรยังไงล่ะแปดเพียง
บ้า
เสด็จเสด็จไปผ่านเสยนะครับ
เสด็จเสด็จไปกับผ่าน
เว้ยครับ
บานนี้ม้วนยั่งบอกให้เขายั่งให้เงินนั่นเครียดอยู่เท่าเดียวนี่
ไอไอไอผู้ใดก็แถวแถวน้องเป็ดนั่นแม่นบ่
บักบักนั้นเสียหลายตัวข่อยบ่ได้บอกมันยั่งมันยั่งข่อยอยู่แล้ว
บ่
มันยั่งข่อยอยู่
บ่ได้เอ้ยซื้อเดี๋ยวเอ้ยซื้อเลยวะเอ้ยเอ้ยซื้อเลย
บักนั้น
มันดี
ยั่งดี
บ่แต่ยังดี
ว่าสิแก้ล่ำอยู่มื้อนี้
บ่
สิไปเข้าทางมันสิบ่บุ
บ่นะไปงอแล้วในจักหน่อย
ใช่แล้วมันอยู่ไส
จากบ่ยังเห็นอยู่เนี่ย
ไปถามมันไปสัมผัส
สิเอาว่าแม่นว่า
เจ้าไปสัมผัสมันเด้อ
เออได้ได้เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไปสัมภาษณ์
มันยังด้อมๆมองๆอยู่นี่นะมันมาจอบบังไฟข่อย
บ่เออสิเอาแทนว่ามื้อนี้
ว่ามันบ่อยู่ดอกบักนั้น มื้อนี้มื้อเช้าได้ขายเขาแม่นบ่
เออ
มื้อเช้าขายเขาได้นี่ยินข่าวเฮียนใกล้ๆโทรมาบอกข่อยว่าตำโลเงินหลายแล้วขายเขาเมียให้
บ่ เมียให้บ่
เมียเมียว่าเงินเบิดหลายว่า
เออ
เป็นหยังคือวนกับโลเงินว่าซั่น
เออ
เออ ปัญหามันอยู่ตรงนั้น อยากได้หลายก็ ก็ว่าเฮ็ดอยู่แต่ว่า มันบังไฟมันไปได้
เออมันไปได้สิว่า
มันบ่เข้าทางมัน
เออ
มันในปัญหาเลยเกิด
อ๋อมันก็พลาดอีหลีเนาะลักษณะนี้คืองานพลาดอยู่แล้วนะมันบ่ได้หมุนแต่ตองนี่นะครับมันกองก้นไปแต่ตองแล้วนะครับ แต่จังหวะหนึ่งมันมีแบบ คือจังสิต่วยต่วยต่วยพับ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 ไปนั่นก็พอยังว่าตึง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 ไปแล้วมันมันมันสะบัดจังเสีย
บ่ที่แรกนั่นคอยวัดต่อไปพอดีเติ้งเติ้ง
เออ
บานนี้บักเด็กต่อบ่เข้ามันบ่เข้าใจเด็กน้อยมันได้แง่เขาเลย
เออ
มันไปจุดสูงที่บ้าน
สูงสูงหัวดวนที่บัดนี้
ก็ทวนออกไป
เฮ้ยกองก้นวับ
เออไปเลยมึงมัน
เฮ้ย
ไปขาดมองเกิงพอดี
เกิงพอดีว้า จังเลยเสียนยัง
ว่ากันสิจักสิไปแก้กันตัวนี้แก้บ่ได้ก็เป็นคิ้วหนาเด้อ
เออโอเค <laughs> อ่ะจังว่ากันเห็นว่าอ่ะมื้อนี้ก็มาแก้แล้วท่านแก้ว่าใดสิเป็นคิวหนา
แม่น
โอเค อ่ะรอลุ้นรอเชียร์กันไปครับสำหรับไทยโหลเงินนะครับแก้บ่ได้รอคิวหนาอย่างเดียวขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ